โอเคครับก็สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่ในช่องTNAKUB นะครับอยู่ในเกม LINERangers นะครับผมอยู่ในแฮชแท็กที่ 7 นะ ID V10 นะครับผม ในวันนี้นะครับผมเนี่ยไม่มีอะไรจะมาพูด ไม่ได้ <laughs> ผมเนี่ยไม่มีอะไรจะมาทำเลยนะยกเว้นพูดอย่างเดียวนะครับผมในวันนี้นะ คือผมเนี่ย คือต้องเกริ่นกับคนดูไว้ก่อนว่าที่ผมไปเล่นอนิเมะแวนการ์ดเนี่ยเพราะว่าผมเนี่ยไม่อยากที่จะเห็น ruby ของผมที่มันมีเยอะประมาณนี้ 4,155 ruby นะตอนนี้นะแฮชแท็กที่ 7 นะครับผม มันมีอยู่หมด 4,155 ruby แล้วก็ตั๋วกาชาเนี่ย มีทั้งหมดเดี๋ยวผมดูนะ โอเค ตอนนี้มีทั้งหมด 268 ตั๋วกาชานี่ครับผม แล้วประเด็นคือโคราโบมันใกล้จะเข้ามาแล้วนะครับผมอีกประมาณ 5 วันโดยประมาณนะครับวันที่ 31 นะมันจะเข้าแล้วนะครับผมสำหรับโคราโบนะ คนที่ถามว่าโคราโบอะไรพี่อะไรเงี้ยน่าจะประมาณ 2-3 วันท้ายเนี่ยเขาน่าจะประกาศนะอีกสิ่งหนึ่งที่ต่างกันนะครับผมคือการที่ผมได้ดอง ruby 4,155 ruby นั้น มันเป็นเพราะผมเนี่ยอยากจะดอง ruby ไว้เปิดเกียร์โดนแน่นอนด้วยนะครับผม4,000 นั้นเนี่ย คือผมอยากจะดองได้สัก 5,000 เนี่ยผมแต่ว่าไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าเนี่ยผม ผมเนี่ยต้องการใช้เกียร์มากเนะผมใช้เกียร์แล้วก็ตัวนะคือตัวเนี่ยผมเดี๋ยวดูนะว่า ruby ผมได้อีกไหมอันนี้นะครับอย่างวันนี้เลยก็คือ4 ทุ่มวันนี้นะผมจะได้อีก150 ruby เนี่ยครับผม ก็จะมีประมาณ 4,305 ruby เนี่ยผมโดยประมาณนะ4,000 ประมาณนี้ผมบอกเลยว่า ยากนะผมที่คือผมตั้งแต่ผมเล่น LINERangers มาใน ID นี้ผมไม่เคยใช้ ruby เลยแม้แต่ ruby เดียวนะครับผมถอดอุปกรณ์อะถอดอุปกรณ์อะไรเงี้ยผมก็ไม่เคยใช้ ruby ถอดนะผมดูโฆษณาเอานะครับผม แล้วก็ร้านค้าอีเวนต์ผมมาเกริ่นให้ทุกคนได้ดูก่อนร้านค้าอีเวนต์ผมแลกหมดแล้วไงผมไม่อยากแลกแล้วนะคือไม่มีอะไรจะแลกแล้วยกเว้นไอ้นี่เดี๋ยวค่อยแลกกันนะไอ้น้องฝึกหัดเนี่ยผม เหลืออีกตั้งประมาณ5วันก็โคราโบมาพอดีแหละโคราโบมาพอดีมันก็ไปแล้วนะสำหรับร้านค้าอีเวนต์นะครับผมในวันนี้เนี่ย พูดถึงกระดานหมุนกันบ้างนะผมไม่ได้ฟาร์มเลยนะคือผมไม่อยากเข้า ID นี้เลยนะเพราะว่าพอผมเห็นตั๋วผมเห็นตั๋วกาชาเห็น ruby ไม่ค่อยจะได้นะครับผม โอเคเดี๋ยวสุ่มหน่อยแล้วกันเผื่อได้ตั๋วกาชานะครับผมโอเค ก็ ถ้ากบฟ้ามาก็ดีมากเลยนะเพราะว่ากบฟ้าก็จะได้ดองไปเรื่อยๆนะครับผมตอนนี้มี22ตัวนะสำหรับ ID นี้นะ ผมดองไว้นะผมเนี่ยน่าจะไม่เอา อาจจะต้องพลาดกบม่วงหรือเปล่านะครับผม นี่อาจจะต้องพลาดนะไม่เป็นไรนะครับผม ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ก็เดี๋ยวเดือนหน้าก็เก็บกันใหม่นะครับผมสำหรับกบม่วงนะไม่เป็นไรนะครับผมแค่ตัวเดียวเองนะ โอเคครับผม โอ้โห คือไอดีหลักผมไปฟาร์มไอดีหลักนะผมไอดีหลักผมเนี่ยมีกบเขียวประมาณ100 กว่าตัวแล้ว <laughs> ผมฟาร์มแบบฟาร์มเดือดจัดเนี่ยผม โอ้โห บางคนก็ทำ9 ดาวแล้วแต่ผมไม่ทำนะยังไม่ได้ทำเลยนะ ผมไม่ได้เข้าแล้วมันก็ไม่ได้ทำเลยนะเพราะว่า นั่นแหละ login เฉยๆนะผมแล้วก็ออกเลยนะเพราะว่า กลัวนะผมกลัวห้ามใจตัวเองไม่ได้นะครับผมโอเค ซูมให้หมดเลยแล้วกันนะครับผม โอเคอีก12 วันมันก็จะไปนะสำหรับ กระดานหมุนเนี่ยผมก็อย่าลืมมาเล่นกันนะครับ อย่าเหมือนทีนะครับเนี่ยผมไม่เล่นเลยนะ <laughs> ดองเอาไว้นะผม โอ้โหตัวกาชามาหน่อยก็ได้ อีก12 อันนะผมอีก12 อันสุดท้ายนะก็ ถ้าตุโอ้โหเลยยังไงก็เลยอ่ะขอกบอ่ะกบฟ้าไป กบดำไป ไม่ก็ตั๋วกาชา10 ใบเนี่ยกำลังดีเลยนะ คือมันเลยมันไปล็อกแบบขนนกกับเพชรม่วงอย่างเดียวเลยอ่ะคนดู โอเคครับผม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่เพชรม่วงอีกแล้วนะครับผมคือแม่งล็อกนะครับผมประเด็น โอเคครับผมทุกคนแม่งล็อกไง โอเคปึ๊บนี่เห็นไหมคือเหลืองกับเขียวมันจะล็อกเลยนะผมล็อกมงเลยนะ อะไรวะเนี่ย โอเค เห็นไหมแม่งเขียวอีกแล้ว โอเคก็โอ้โหผมบอกเลยสุดยอดเดี๋ยวผมฟาร์มนี้ไอผม หมุนนี้เสร็จผมจะไป ดันอนิเมะแวนการ์ดต่อนะผมเพราะว่า ผมอยากทำอยู่นะสำหรับอนิเมะแวนการ์ดนะผมในโทรศัพท์คือในคอมเนี่ยผมมีคอมแล้วแต่ผมไม่อยากทำในคอมเพราะว่าผมไม่ถนัดนะ ถนัดในโทรศัพท์มากกว่าใครชอบก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผม ขู่กบเขียวอะ โอเค20 อันคือจะไม่ได้เลยเหรอฮะ ถามจริง โอ้โหขนนกกับเพชรม่วงกูปาไป15 กว่าอันละ โอเคครับผมก็เหลืออีก3 อันเท่านั้นเนี่ยผม เอาแล้วแหละเอาแล้วแหละโอ้โหมึงหมุนช้า แม่ง slow จัด แม่งล็อกกูเว้ยโอเคครับผม เนี่ยเห็นไหมเพชรม่วงก็คือเพชรม่วงตอนนั้นผมรวยเพชรม่วงไปแล้วนะ โอ้โหสุดยอด ถ้ามันแจกมา20,000เนี่ยผมน่าจะมีประมาณสักโอ้โห หลายล้านแล้วมั้ง เนี่ยเห็นไหมเพชรม่วงอีกแล้ว GM มันเกินไปมันแจกสายฟรีจริงๆหรอ ผมถามคำเดียว ดูขนาดหมุนสุดท้ายก็ยังไม่ให้ผมนะครับผม โอเคไม่เป็นไรนะก็เดี๋ยวเราเนี่ยกดรับของขวัญตรงนี้แล้วกันนะผมนี่ปึ๊บปึ๊บ โอเคนี่กดรับไปเลย แบบนี้นะครับผม ก็ ผมไม่ได้ฟาร์มเลยนะครับผมต้องบอกงี้ก่อนว่าผมไม่ได้ฟาร์มเลยนะเพราะว่าเดี๋ยวดูใหม่กระดานหมุนนะถ้ามันมีตั๋วกาชาแล้วผมจะฟาร์มอยู่แต่ว่ามันไม่มีเลยนะ ก็ถ้าเป็นไฮไลท์สุดก็น่าเป็นกบม่วงนั่นแหละในอีเวนต์นี้นะครับผม โอเค โอเคครับผมในกระดานหมุนก็ประมาณนี้ ในเรื่องของกบดำผมไม่เคยใช้เลยนะสำหรับกบดำนะครับผม น่าจะมีประมาณกี่ตัว23ตัวละโอเคมี23ตัวแล้วนะครับผมส่วนบาวช้างเนี่ย ลังเลว่าจะปั้น9ดาวดีไหมนะครับผมนะแต่ว่าเดี๋ยวดูเดือนหน้าก่อนถ้าเดือนหน้ามันโดน nerf ก็ อาจจะ ถี่ๆลงหน่อยนะผมอาจจะปั้นโคราโบละกันนะครับผมสำหรับ9ดาวนะ9ดาว ไม่ใช่กันดิ โคราโบน่าจะเป็นสายอะไรแบบพระเอกโคราโบจะเป็นอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะผมแต่ว่าอีก 2-3 วันเนี่ยผมว่าจะมาไม่อีก2วันอีกประมาณ2วันนะผมแต่ผมจะมา confirm ให้ทิ้งนะว่าโคราโบที่จะมาในเดือนเมษายนจะเป็นโคราโบอะไรนะผม เดี๋ยวญี่ปุ่นเขาก็ประกาศออกมานะครับผมโอเคก็อดใจรอกันสักนิดนึงนะครับผมอดใจรอ2วันเพราะว่า3วันน่ะดูเหมือนว่าเขาจะต้องปล่อยโปสเตอร์แล้ววะ อีก2วันเนี่ยผมก็ เดี๋ยวรอดูกันว่าโคราโบเมษายนเนี่ย มันจะคืออะไรเป็น กำลังมาแรงสุดในตอนนี้เลยมั้ง Solo Leveling เนี่ยผม คุณซองจินอูเนี่ยสุดยอดจริงๆนะอ่ะโอเคก็เรื่องในใจนะในใจผมนะไม่รู้อาจจะเป็นในใจทุกคนหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ในใจผมเลยนะ Solo Leveling เนี่ยผม ไม่ก็ Hunter x Hunter มาให้ผมหน่อยโอเคครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้นะผมก็เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ